สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆสมาชิกทุกท่านนะครับ คลิปนี้นะครับผม อ่าเป็นคลิปช่วงบ่ายสองนะครับบ่ายสองกับอีกยี่สิบนาทีนะครับตัวนี้ผมมีในส่วนของตู้ สิบแปด นิ้วนะครับ ตัวนี้เป็นตู้สูตร W นะครับ ตัวนี้เอามาสี่ใบครับสำหรับผู้ใดหาตู้ เอ่อหลักร้อยนะครับ เอาไว้ใส่งานนะครับผมเป็นตู้สูตร W เป็นตัว เอ่อสูงร้อยสิบนะครับผมสูงร้อยสิบ สูงร้อยสิบ เซนติเมตรนะครับ อ่าผม วางลักษณะแนวนอนเอ่อแนวตั้งนะครับผมร้อยสิบนะครับผม ความกว้างนะครับ เดี๋ยววัดขนาดให้เบื้องก่อนนะครับผมกว้างอยู่ที่ หกสิบห้านะครับกว้างหกสิบห้าลึก เจ็ดสิบห้าครับ เจ็ดสิบหกนะครับผมลึกเจ็ดสิบหกเซนติเมตรนะครับประมาณนี้นะครับผู้ใดหาตู้สภาพสวยๆนะครับขอบเล็กนะครับ ตัวนี้ไม่อัดแท้นะครับ อ่าเป็นตู้ ดับเบิลยู หนึ่งร้อยสิบก็ว่าได้นะครับตัวนี้จะมี pot นะครับผม pot หนึ่ง pot นะครับสำหรับตัวนี้ pot รู pot หนึ่ง pot นะครับผู้ใดหาอยู่นะครับ ตัวนี้ปล่อยในราคาที่ใบละเก้าร้อยบาทนะครับมีอยู่สี่ใบนะครับผมใบละเก้าร้อยบาทนะครับ มาเบิ่งในส่วนของสเปคคอนหลังบ้างนะครับผมตัวนี้มีสเปคคอนหลังให้นะครับ ตัวนี้สเปคคอนหลัง จะมีมาให้นะครับผม ลูกค้าน่าจะต่อตัวนี้นะครับผมเป็นตัว สมัยใหม่ขึ้นมาเป็นสเปคคอนกลมนะครับจะมีตู้ ตัวนี้อีกนะครับผมหูจับนะครับหูจับจะเป็นหูจับเป็นซ่อไม้ด้านหลังนะครับสำหรับตัวนี้นะครับผู้ใดหาอยู่ inbox เข้ามาได้นะครับ ขอบเล็กนะผมอ่า ขอบเล็กตู้กันประมาณนี้นะครับใบละเก้าร้อยก็ถือว่าคุ้มแน่นอนนะครับราคายังไม่รวมจัดส่งนะครับผู้ใดหาอยู่กับสอบถามเข้ามาได้นะครับผมที่ร้านพิเนตออดิโอนะครับเบอร์โทรกับด้านหน้าเลยนะครับ อ่า เดี๋ยวผมจะพาชมไม้ร้อยไม้สายนะครับตัวนี้นี่ไม้สายเข้ามาอยู่ สองรุ่นนะครับอ่ามีอยู่สองแบรนด์นะครับผม ตัวนี้จะเป็นอ่า ไม้ชัวนะครับตัวนี้เป็นชัวแท้มหาจักรนะครับอ่าตัวนี้ สภาพสวยๆนะครับผมสภาพสวยครับผมตัวนี้จะถอด อ่าเปลี่ยนหัวได้ ตัวนี้แท้แน่นอนนะครับสำหรับตัวนี้เป็นรุ่น KSM แปด นะครับสำหรับ KSM แปด นะครับก็ถือว่าเป็นไม้ยอดนิยมนะครับผมผู้ใดหาอยู่ inbox เข้ามาได้นะครับตัวนี้ของไม้นี่น่าจะอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย ถึง หนึ่งหมื่นหกพัน นะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับสภาพตัวนี้ผมให้ไปเลยประมาณ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับมีอุปกรณ์ครบนะครับใบคู่มือใบรับประกันนะครับผมครบเลยนะครับ ของไม้นี่แพงมากนะครับสำหรับตัวนี้นะครับพร้อมกล่องอุปกรณ์ครบนะครับสำหรับไมค์ Shure นะครับ เค เอส เอ็ม นะครับตัวนี้จะเป็นรุ่น เค เอส เอ็ม ไม่มีสวิตช์นะครับ ไม่มีสวิตช์มานะครับผมสำหรับตัวนี้นะครับตัวนี้ผมปล่อยในราคาที่ เอ่อ เก้าพันห้าร้อย บาทนะครับตัวนี้จัดไป เก้าพันห้าร้อย บาทคุ้มแน่นอนนะครับสภาพสวยๆพร้อมกล่องนะครับแล้วก็จะมี ตัว ที่จับ ลูกไม้ที่จับไม้มาให้นะครับผมสำหรับตัวนี้นะครับ กล่องครบนะครับผมตัวนี้กล่องครบเลยนะครับผมผ่านไปนะครับสำหรับ Shure KSM ห้าสิบแปด นะครับสำหรับตัวนี้นะครับตัวนี้อยู่ที่ เก้าพันห้าร้อย บาทนะครับผมถัดมาจะเป็น Sennheiser นะครับตัวนี้ Sennheiser นะครับตัวนี้จะเป็นรุ่น เอ่อ E แปด สาม ห้า S นะครับตัวนี้ E แปด สาม ห้า S ตัวนี้จะเป็นรุ่นมีสวิตช์นะครับอ่า E แปด สาม ห้า S นะครับถามว่ามี S นี่จะเป็นตัวบ่มีสวิตช์นะครับตัวนี้เป็นรุ่น S ด้านหลังครับ อ่า แปด สาม ห้า S ตัวนี้ จะมีสวิตช์นะครับผมตัวนี้ก็ใช้งานปกตินะครับตัวนี้มีถุงไม้ให้พร้อมนะครับตัวนี้ผมปล่อยในราคาอยู่ที่ เอ่อ สองพันห้าร้อย บาทนะครับตัวนี้สำหรับ Sennheiser นะครับ Sennheiser นะครับตัวนี้ สองพันห้าร้อย บาทถ้าของใหม่น่าจะอยู่ประมาณ สี่พัน กว่าบาทนะครับประมาณ สี่พันเก้าร้อย นะครับ สี่พันเก้าร้อย ถึง ห้าพัน นะครับแล้วแต่ร้านตัวแทนจำหน่ายนะครับฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับไมค์สายนะครับทั้งสองรุ่นทั้งสองแบบนะครับทั้งสองแบรนด์นะครับ ขออนุญาตแจ้งราคาอีกครั้งนะครับสำหรับชัว เอ่อ KSM แปด นะครับตัวนี้อยู่ที่ เก้าพันห้าร้อย นะครับ Sennheiser นะครับ Sennheiser จะอยู่ที่ สองพันห้าร้อย นะครับแล้วก็จะเป็นตู้มือสองนะครับ ดับเบิลยู หนึ่งร้อย นะครับ ดับเบิลยู หนึ่งร้อยสิบ นะครับตัวนั้นอยู่ที่เก้าร้อยห้าสิบ บาทนะครับผมฝากพี่ๆสมาชิกไว้ด้วยแล้วกันนะครับคลิปนี้นะครับผมก็ขอจบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้นะครับคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีครับ